สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวธงพามาเบิ่ง ต้นพุทราสามรสแสงทองครับ ของบ่าวธงเองครับ อันนี้เป็นต้นปลูกใหม่ครับ ปลูกได้ ครบ1 เดือนแล้วครับพี่น้อง กำลังแตกยอดอย่างงามนะครับพี่น้อง บ่าวธงก็เริ่ม ใส่ขี้วัวแล้วนะครับเริ่มใส่ขี้วัวแล้ว แล้วก็ใส่ ปุ๋ยแล้วครับใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ15 15ครับ กำลังแตกยอดอย่างงามเลยครับพี่น้อง ก็กำลังแตกยอดเป็นพุ่มอย่างงามเลยครับพี่น้อง อันนี้การ เริ่มใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ15 15นะครับ เพื่อซอยในการบำรุง ต้นบำรุง ยอดครับ <coughs> ใส่ ประมาณจัก ช้อนกาแฟหนึ่งนะครับพี่น้อง แล้วก็ สิได้เอาคัตเตอร์ มากรีดเทปพันออกแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าต้นมันได้1 เดือนแล้วครับ กำลังแตกยอดงามๆเลยครับพี่น้อง พาเบิ่งต้นนี้ครับ <coughs> ตัวนี้กำลังถอดยอดใหม่ครับพี่น้อง เขาปลูก ช่วงเดือนมกรานี่ก็ นับไปอีกฝนลงครับก็เริ่มเป็น ติดดอกติดหน่วยพร้อม ชุดใหญ่ที่เขาตัดต่อทับเสาแล้วครับพี่น้อง <coughs> กำลังแตกงามเลยครับ อันนี้ก็เป็นดิน ขุด ให้หน้ามากนะครับพี่น้องเนี่ยเอามาถม ก็ฉีด พ่นโดยฮิววิกพัด มันก็จะไปซอย ดินนะครับให้มีความอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง กำลังแตกอย่างงามเลยครับ ต้นอายุเดือนหนึ่งนะครับพี่น้องเนี่ย ครับเอาขี้งัวครับ ขี้งัวแห้ง หรือว่าขี้แพะก็ได้ครับมาใส่ สำหรับผู้ใดพี่น้องที่เพิ่นปลูกไม้ครับเนี่ย อันนี้เป็นสูตร สวนบ่าวธงครับเนี่ย ปลูกได้เดือนหนึ่งแล้วก็ <coughs> ใส่ขี้งัว ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ ต้นกำลังแท่งใบยังงามเลยครับ การให้น้ำกับมือเว้นมือนะครับ การให้น้ำกับมือเว้นมือ หลังจากที่เขานับตั้งแต่มือเขาปลูก ลงดินมาได้เดือนหนึ่งหัวมันติดแล้วก็ ใส่ขี้งัวแห้งครับใส่ขี้งัวแห้งแล้วก็ ใส่ปุ๋ย สูตรเสมอ รดน้ำมือเว้นมือแล้วก็ฉีดฮิวมิกครับฉีดฮิวมิกพัด แล้วก็ถอนหญ้านี่นะพี่น้องหญ้าที่มันกำลังขึ้นครับนี่ หญ้าที่มันกำลังขึ้นแล้วเฝ้าถอนออกเลยครับอย่าเพิ่งให้หากมันยังลง ถอนออก แล้วก็ใส่ไม้ค้ำพร้อม กันลมนะครับกันลม เดี๋ยวมันจะเฮ็ดให้ โคนต้นมันบ่แข็งแรงครับ อันนี้ก็ กำลังงาม กำลังงามกำลังใส่ไม้ค้ำครับ แต่ยอดนะพี่น้อง <coughs> แต่ยอดนี่ ถือปุ๋ยถือน้ำจักหน่อยนี่ซัดเลยนะครับพี่น้องนี่เข้าเดือนที่2นี่ซัด โด่งๆเลยครับพี่น้องนี่ เข้าเดือนที่3นี่ก็เริ่ม เป็นดอกเป็นหน่วยมาแล้วให้เขาเก็บถิ่มนะครับพี่น้องอย่าเพิ่งเอา เดือนที่6ค่อยเอาครับ อย่าเพิ่งเอาเดือนที่3อะ อันนี้ก็เป็นคลิป EP 2ครับสำหรับพุทราต้นปลูกใหม่ครับ หลังจากปลูกมาได้เดือนหนึ่ง มาถ่ายพี่น้องเบิ่งครับว่า มันเป็นยังไงความเจริญเติบโต มันเฮาปลูกนาแล้งมันสิรอดบ่ พาพี่น้องมาเบิ่งครับ คันเฮาปลูก นาแล้งนี่มกราคมกุมภาได้นี่ รอดนี่พอเข้าสู่ฤดูฝนมันก็สิซัดเลยครับพี่น้อง ซัดเลยครับงามครับ จากต้นนี่ก็กำลังแตก พุ่มครับพี่น้อง แตกพุ่มแตกนี่ ก็ ช่วงนี้บ่ทันได้ฉีดฮอร์โมนครับช่วงนี้ก็ ฉีดฮิวมิกพัดแล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอใส่ขี้งัว รดน้ำมื้อเว้นมื้อนะครับพี่น้อง เอาครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับเป็นคลิป EP 2ครับ ต้นพุทราสามรสแสงทองปลูกใหม่ หลังจากปลูกมาได้1 เดือนว่าความเจริญเติบโตเป็นยังไงครับ เดี๋ยวคลิปหน้า มาพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ